อยู่กับบริษัท My Express เนาะเราเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้รับส่งพัสดุทั่วประเทศ โดยที่ได้ rate พิเศษในการที่เราจะไปดีลกับค่ายหลาย ๆ ค่ายนะครับ ทั้งไปรษณีย์ไทยทั้งแฟลชแล้วก็อนาคตก็จะมีค่ายอื่นตามเข้ามาด้วย วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาเยี่ยมชมบูธเรามีแพ็กเกจพิเศษนะครับ ถ้าใครเข้ามาชมงานวันสุดท้ายเนี่ยนะครับหรือว่าลูกค้าที่เคยเข้ามาแล้วยังไม่ตัดสินใจนะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามานะครับหรือว่าแวะเข้ามาที่หน้าร้านก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษได้ก็คือตามแพ็กเกจนี้นะครับก็คือเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในการเปิดหน้าร้านนะครับแล้วก็สำหรับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่อยากได้ rate พิเศษ ในการเอา rate พิเศษเนี่ยไปส่งพัสดุหรือว่าสินค้าของตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบูธของเราได้ครับก็อยู่ถึงสองทุ่มวันนี้นะครับจุดเด่นยังไงนะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ rate พิเศษเนาะ rate พิเศษที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยสามารถลดต้นทุนในการส่งสินค้าได้ หรือว่าหน้าร้านเนี่ยครับเริ่มต้นในการทำธุรกิจรับส่งพัสดุเนี่ยโดยเริ่มต้นจากศูนย์บาทเลยนะครับเพราะว่าเรามีแคมเปญก็คืออยากช่วยเหลือร้านค้าหรือว่าร้านชำอะไรทั่วไปที่อยากเริ่มต้นธุรกิจรับส่งเนี่ยโดยเริ่มต้นจากธุรกิจศูนย์บาทเขาเรียกว่าโปร free label ด้วยนะครับตอนนี้เพราะว่าทางเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยเข้าใจในการเริ่มต้นธุรกิจ ก็ทุกคนนะครับที่ตัดสินใจที่มาร่วมกับแฟรนไชส์ของ My Express นะครับก็มั่นใจได้เลยว่าตอนนี้เราเปิดให้บริการทั้งหมดแล้วเนี่ย สองพัน สาขานะครับทั่วประเทศมียอด Active เข้ามาตลอดนะครับแล้วก็ได้เสียงตอบรับนะครับหรือว่ารีวิวจากร้านค้าที่เอาระบบนี้ไปใช้เนี่ยก็คือกำไรที่สูงสุดที่เคยเจอมาก็ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนสำหรับใครที่สนใจระบบการจัดการระบบหน้าร้านที่รับส่งพัสดุนะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ดีนะครับที่ต้องการ rate พิเศษนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับก็มาเยี่ยมชมบูธเราที่ ดี หนึ่ง ดี นะ Impact เมืองทองธานีนะครับฮอแปดแล้วพบกันนะครับ